สวัสดีค่ะ พบกับเภสัชกรนุชี่แบรนด์ Diwali Herbal นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ผสมผสานศาสตร์อายุรเวทนะคะ วันนี้นะคะนุชี่นะใส่ชุดมาแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องมีเมนูอะไรนะคะ มาแนะนำอีกแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ที่ทุกคนทำได้ง่าย ๆที่บ้านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุชจะพูดพลางแล้วก็พาเข้ามาในครัวของพางนะคะ ซึ่งเมนูตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ ที่มีชื่อว่า ไหนดูส่วนประกอบแล้วนุชจะพูดไปนะคะ เป็นเมนูลัสซี่นะซึ่งต้องบอกว่าเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยใครที่เคยไปอินเดียนะคะ จะพบว่าทุกร้านอาหารจะต้องมีเมนูนี้นะคะ ร้านอาหารริมทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นย่าน ไฮโซ ย่านแบบตลาดทั่วไปเนี่ยจะมีเครื่องดื่มชนิดนี้จำหน่ายแล้วก็ขายอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งในส่วนประกอบหลักๆของเขาเนี่ยจะมีเป็น โยเกิร์ต นะคะ ผลไม้ซึ่งอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น plain lassi หรือว่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแค่ใช้โยเกิร์ตอย่างเดียวนะคะ สารให้ความหวานซึ่งอาจจะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ แต่ว่าเพื่อสุขภาพเนาะนุชก็ใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ธัญพืชนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยจะประกอบด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์สีเขียวเนี่ยคือพิสตาชิโอนะคะ แล้วก็มีเมล็ดอัลมอนด์นะคะ เพื่อเสริมคุณค่าในเรื่องของโปรตีนแล้วก็น้ำมันที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งแล้วก็น้ำนะคะ ที่ช่วยให้ปั่นแล้วก็ smooth ขึ้น อุปกรณ์ที่ต้องเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเป็นเครื่องปั่นนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยในส่วนของลัสซี่นะคะ จริงๆแล้วในรายละเอียดเนี่ยสูตรเขาจะมีเป็นแบบเค็มแบบหวานแบบเค็มก็คือไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็อาจจะใส่เกลือนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าการปรับเนี่ยมันก็แล้วแต่ส่วนประกอบหลายๆอย่าง หรือแม้กระทั่งถั่วก็อาจจะใช้ถั่วลิสงก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ระหว่างที่นุชเทส่วนผสมเดี๋ยวนุชจะบอกว่าทำไมถึงควรกินลัสซี่นะคะหนึ่ง เน้นๆเลยนะ อร่อยนะคะ หลายๆอย่างที่นุชมาทำนะนุชเน้นมากเลยคือต้องอร่อยนะคะ และที่สำคัญคือมีประโยชน์มากๆเนาะ เพราะในโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวนุชจะใส่ส่วนประกอบไปด้วยนะ แล้วก็ พูดไปด้วย ขออนุญาตยกโถตรงนี้นะคะฟึบ เพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว 1 เขาเป็นนมนะคะ 2 เขามีเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีและมีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นโปรไบโอติกตัวหนึ่ง ซึ่งจะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยของเรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการขับลมอะไรต่างๆเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายนะคะ ปัญหาเรื่องท้องผูกเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยนะคะในระยะยาวนะ ไม่ได้มีฤทธิ์แรงถึงขนาดว่าเป็นเหมือนเสมือนยาถ่าย แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีขึ้นง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าในลำไส้ของเราเนาะทางเดินอาหารของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากนะคะ ตั้งแต่กระเพาะอาหารลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่ นะคะ เสียงช้อนดังเนาะ ปึ๊บ อันนี้นุชใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะคะ อันที่สอง ค่ะ
ปริมาณ
ปริมาณเมื่อกี้นุชใส่ไป1ถ้วยนะคะ สูตรนี้เดี๋ยวนุชจะ บอกสัดส่วนคร่าวๆเนาะสำหรับโยเกิร์ตนุชใส่ประมาณ1ถ้วยนะคะ ก็อาจจะเป็น1ถ้วยตวงก็ได้ ซึ่งนุชใช้เป็นถ้วยเหมือนประมาณแบบ ถ้วยน้ำพริกเล็กๆอะไรแบบนี้ค่ะกะคร่าวๆก็ได้จริงๆก็มีถ้วยตวงเนาะแต่รู้สึกว่า ใช้กะแบบนี้มันคร่าวๆง่ายๆดี ซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยก็ใช้ประมาณ2แก้วเล็กๆอะค่ะ เนาะนึกออกนะแก้วเล็กๆที่เราใช้ตักกินนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่นุชใช้ในวันนี้นะคะ ที่เลือกใช้เป็นมะม่วงเนี่ยหนึ่งคือที่อินเดียเนี่ยเขาเป็นแบบ mango land คือแบบ อะไรที่เกี่ยวกับมะม่วงของเขาเนี่ยจะแบบโดดเด่นมากเขามีมะม่วงเยอะมากแล้วก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ แต่บ้านเรามะม่วงเราก็อร่อยมากเช่นเดียวกันนะคะในสัดส่วนการใช้มะม่วงเนี่ยถ้าเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้ที่ลูกใหญ่ๆนะคะที่ลูกแบบ ใหญ่แบบใหญ่กว่ามือก็ใช้แค่ครึ่งลูกนะคะถ้าเกิดเป็นมะม่วงลูกเล็กๆเนี่ยก็อาจจะใช้1ลูกนะคะก็คือใช้ทั้ง2ด้านนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบพอประมาณเนาะให้แบบปั่นง่ายนะคะ นี่เป็นมะม่วงจริงๆนะไม่ใช่มะม่วงปลอมนะคะ มะม่วงไทยก็อร่อยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยใส่มะม่วงลงไป โอเคนะคะ ปึ๊บแล้วก็ ความหวานนะคะ ความหวานนุชขออนุญาตใส่สัก นี่เป็นน้ำผึ้งนะคะซึ่งเป็นสารให้ความหวานที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะแล้วก็เกสรดอกไม้นานาชนิดนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะที่ เรารู้จักกันดีเนาะที่หาได้จากธรรมชาตินะคะสำหรับน้ำผึ้ง ด้วยความที่เป็นน้ำผึ้งมันหวานไม่เยอะเนาะนุชใส่2ช้อนนะคะเดี๋ยวถ้าเกิด ไม่พอใจก็ค่อยเติมทีหลังเนาะทำไปชิมไปได้นะคะ นิดนึง เดี๋ยวไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ ส่วนถั่วนี้เดี๋ยวเอาไว้โรยตอนจบนะคะ แล้วก็ น้ำแข็ง ใส่เพื่อให้เป็นความเย็นนะคะ ใส่ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอเค ปึ๊บเนี่ยค่ะ3 4 5 ก้อนประมาณนี้นะคะ โอเคนะอีกก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อให้ ปั่นง่ายนะคะนุชขอเติมน้ำนิดนึงนะใช้เป็นน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ นิดหน่อยพอนะคะ โอเคนะคะคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ ปั่น เนาะ ฟึบเนี่ยนะคะขั้นตอนนี้นะคะขอเตือนว่าเสียงจะดัง นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสมูทตี้แล้ว เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว คราวนี้เดี๋ยวหนูจะพูดถึงประโยชน์ที่เหลือให้ฟังอีกนะ เพราะว่าเมื่อกี้ยังพูดไม่จบนะคะ นี่ใส่อ่างไว้ก่อน นี่ ให้ดูนะคะ เทลงแก้ว แวะ นะคะ แล้วก็ ตกแต่งนะคะด้วย ถั่ว นี่ แล้วก็มะม่วงนะคะที่ มีไว้ นะถ้าเกิดมีใบมิ้นท์นะคะ ก็อาจจะแบบประดับใบมิ้นท์แบบ ตรงมุมเล็กๆสักนิดนึงนะคะ ก็จะแบบว่าสวยน่ารักมากๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูลัสซี่นะคะ ในเรื่องของประโยชน์เนี่ย เดี๋ยวชิมไปแล้วพูดไปเนาะ เป๊ะมาก อร่อยมาก มีความเปรี้ยวอมหวานนิดๆ แล้วก็มีรสของมะม่วงเบาๆนะคะ เมื่อสักครู่คุณนุชบอกว่า โดนถั่ว ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโปรไบโอติกเนาะที่ช่วยในเรื่องของการคลีนลำไส้นะคะ เพราะว่าทางเดินอาหารของเรายาวมากนะ อย่างที่เราเล่าให้ฟัง กระเพาะอาหารเอยลำไส้เอย แล้วมันจะมีเชื้อที่ไม่ดีจากการที่เรากินอาหารอย่างอื่นเข้าไปนะคะ เชื้อโรคที่เป็นแนวแบบก่อโรคนะคะ ซึ่ง มีอยู่แหละ แต่ยังไม่แสดงฤทธิ์ออกมานะคะ โปรไบโอติกเนี่ยก็จะไปแย่งที่จับนะคะ ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยอุดมไปด้วย เชื้อโรคที่ดีนะคะ ด้วยจุลินทรีย์ดีๆเนี่ยมากกว่านะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของ การย่อยนะคะที่ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารในลำไส้เนี่ยที่ดีขึ้นนะคะ บำรุงกระดูกนะคะ เพราะว่าส่วนประกอบนั่นคือนมนะคะ ที่มีแคลเซียมสูงนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูก ช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น นะคะ แล้วก็ในเรื่องของช่วยย่อยนุบอกแล้วเนาะ แล้วก็เรื่องของการขับลมด้วยนะคะ อันนี้นะคะ นุชเลยสังเกตเห็นว่าคนอินเดียเนี่ยจะทานเมนูนี้ควบคู่กับมื้ออาหารเนี่ยบ่อยมากๆนะคะ นอกจาก หรืออาจจะมีการทานอีกตัวนึงก็คือเป็นชาอินเดียนะคะ เป็นมัสลาจายเนาะ ซึ่งตัวนั้นก็ช่วยในเรื่องของการขับลมช่วยย่อยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากทานของหวานเพื่อสุขภาพนะคะ นุชแนะนำว่า Mango Lassi เนี่ยเป็นเมนูที่ดีมากๆเนาะ 1 อร่อยแน่นอนนะคะ 2 มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย และ 3 อย่างที่นุชบอกคือทำง่ายมากๆนะคะ ใครมีผลไม้อะไรก็อาจจะสลับเปลี่ยนก็ได้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ เป็น อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เรารู้สึกว่าอยากเอามา mix นะคะ อาจจะไม่เน้นในเรื่องของรสชาติที่เด่น อย่างเช่นมีแก้วมังกร อยากเอามาใส่ เพื่อให้มีในเรื่องของกากใยอาหารไฟเบอร์ที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะอันนี้ก็หนูเชื่อว่าผู้ชมเนี่ยมีไอเดียในการ ปรับแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชนแก้วกันนะคะ ขอลาด้วยลัสซี่นะคะ เมนูดีๆมีประโยชน์อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ